สวัสดีค่ะ ดิฉันไลออนสิวพรยอดเณร สังกัดสโมสรไลออนชลบุรีศรีราชา ภาค สามหนึ่งศูนย์สี่ วันนี้จะมาขอนำเสนอกิจกรรมสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับเรื่องการขุดโป่งเทียม ทำไมถึงต้องทำขุดโป่งเทียม ก็เพราะว่าในเขตพื้นที่ของภาคตะวันออกหรือจังหวัดชลบุรี มีโรงงานอุตสาหกรรมมากมาย และผลกระทบที่ได้จากภัยคุกคามของมนุษย์ แล้วก็ทำให้พื้นป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และเขตห้ามล่าสัตว์ป่า เสียความสมดุลทางธรรมชาติ ขาดความชุ่มชื้น แหล่งน้ำ แหล่งอาหาร และแร่ธาตุในดิน ทำให้เสื่อมสภาพลง จึงทำให้สัตว์ป่าเนี่ยออกมาหากินนอกพื้นที่ ที่เป็นป่าอนุรักษ์ และทำลายพืชผลของการเกษตรของราษฎรที่อาศัยอยู่ในรอบๆพื้นป่า จึงต้องหาแนวทางและมาตรการในการป้องกันสัตว์ป่า ไม่ให้ออกนอกพื้นที่ และมีความจำเป็นในการเพิ่มศักยภาพของพื้นป่า โดยจะทำโป่งเทียม และปลูกพืชอาหารสัตว์ โป่งเทียมแบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะ เป็นโป่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือโป่งเทียม โป่งเทียมเนี่ยมีสองชนิดด้วยกันคือ เป็นโป่งดินและโป่งน้ำ แต่ที่เราจะทำโครงการของเรานี้เป็นโป่งดินนะคะ โป่งดินเนี่ยก็หมายถึงว่า ในลักษณะของโป่งดิน ก็คือว่าเราจะต้องมีการ ขุดดินนะคะ ลักษณะในกว้างยาวประมาณสามคูณสี่เมตร แล้วก็ลึกประมาณไม่เกินสามสิบเซน แล้วก็จะขุดขุดขึ้นมาแล้วก็จะ เก็บเศษวัชพืช แล้วก็รากไม้ ต่างๆให้ออกไป เพราะไม่งั้นนี่เดี๋ยวจะทำให้ ดินตรงนั้นจะเกิดเน่านะคะ ทำให้เสีย เพราะว่าเวลาเราใส่เกลือแร่พวกแคลเซียมต่างๆนะคะ วิธีปฏิบัตินะคะ จากหลังจากที่เราพรวนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะนำเกลือ เกลือสมุทรแคลเซียมจากเปลือกหอย พวกซีโอไลท์นะคะ แล้วก็ พี โอ สิบหก เป็นพวกแคลเซียมฟอสเฟตนะคะ แล้วก็เป็นฟอสฟอรัส สิบหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เกลี่ยดินให้เป็นปกตินะคะ ให้หน้าดินเสมอเหมือนเดิม หลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ พวกเกลือแร่ต่างๆ พวกแคลเซียมต่างๆ ก็จะซึมเข้าไปภายใต้ผิวดิน แล้วหลังจากนั้นสัตว์ป่าก็จะได้กลิ่นของแคลเซียม หรือเกลือแร่ต่างๆ เขาก็จะมากินอาหารหรือว่ากินแคลเซียมแร่ธาตุตรงนี้ เป็นการเสริมสร้างศักยภาพความสมดุลทำให้สัตว์ป่ามีสุขภาพแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น การติดตามประเมินผล ประมาณ สาม อาทิตย์ผ่านไป เราก็จะมาดูว่า โป่งที่เราทำไปนั้น สัตว์ป่าได้ไม่มีการใช้งานหรือไม่ ก็ปรากฏว่า เราได้พบรอยเท้าสัตว์ได้มาเหยียบย่ำบริเวณโป่งที่เราทำไว้ ผลปรากฏว่ามีสัตว์ป่ามาใช้งานโป่งเทียมนี้จริงๆค่ะ หลังจากที่ได้ทำกิจกรรมขุดโป่งไปเรียบร้อยแล้ว ก็มีแนวความคิดว่า อยากจะให้ลีโอของเราได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมสิ่งแวดล้อมบ้าง จึงได้มีโครงการขึ้นมาอีกหนึ่งโครงการ คือโครงการปลูกแปลงทุ่งหญ้าพืชอาหารสัตว์ป่า ทำไมถึงต้องมีโครงการนี้ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ ทางหน่วยงานของมหาวิทยาลัยมหิดล คณะสิ่งแวดล้อมได้ร่วมกับหน่วยรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ ได้มีการสำรวจสัตว์ป่า เรื่องวัวแดง ก็ได้พบว่าในเขตอนุรักษ์ป่าบริเวณนี้ มีสัตว์ป่าและมีวัวแดงจำนวนประมาณ สามสิบสี่ ตัว พบโดยการติดกล้องเพื่อการจับภาพ และก็ได้เห็นวัวแดงเข้ามากินหญ้าในบริเวณพื้นที่ จึงเกิดแนวความคิดทำยังไงที่จะไม่ให้วัวแดงนี้ออกไปเพ่นพ่านหรือไปลุกลานกินอาหารพืชของเกษตรกรหรือชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง และอยากจะให้วัวแดงนี้อยู่ในเขตอนุรักษ์ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าต่อไป เพราะว่าวัวแดงเป็นสัตว์อนุรักษ์ที่กำลังจะสูญพันธุ์ในประเทศไทย มีการพบวัวแดงอยู่จำนวนประมาณไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ ตัว และใน สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนั้นก็พบในเขตของอำเภอศรีราชาอยู่ประมาณ สามสิบสี่ ตัว ดังนั้น โครงการแปลงทุ่งหญ้าเพื่ออาหารสัตว์ป่าไม่ใช่เฉพาะวัวแดงเท่านั้น ยังเป็นพืชให้กับสัตว์ป่าอีกหลายๆชนิดที่จะได้ใช้ประโยชน์อีกต่อไป วัตถุประสงค์ของโครงการในการปลูกแปลงทุ่งหญ้าครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อเพิ่มจำนวนและพื้นที่แปลงอาหารให้เหมาะสมกับชนิดและจำนวนของสัตว์ป่า สอง สร้างความสมบูรณ์ คืนความสมดุลกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม เพื่อสร้างกิจกรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ สี่ เพื่อสร้างจิตสำนึกความรักความเข้าใจ ถูกต้องต่อสัตว์ป่ากับหมู่บ้าน หรือประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย ห้า เพื่อสร้างจิตสำนึกของการเป็นผู้ให้ We Serve และความสุขกับมวลสมาชิกของสโมสรไลออนและผู้เข้าร่วมกิจกรรม สถานที่ หน่วยพิทักษ์ป่าเขาช่องลม หน่วยพิทักษ์ป่าบ้านเหลือง สังกัดเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วิธีการดำเนินการและแผนปฏิบัติงาน หนึ่ง ระดมความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน ชุมชน และโรงเรียน สอง ติดต่อประสานงานกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ สาม ประสานงานกับทางโรงเรียน หรือทางสโมสรลีโอ เพื่อที่จะได้นำสโมสรลีโอเข้าไปทำกิจกรรมในพื้นที่ สี่ มีการสำรวจพื้นที่ที่จะทำการทำแปลงปลูกหญ้า และหาพิกัด ผลผลิต ระบุค่าเป้าหมาย หนึ่ง เป็นการเพิ่มปัจจัยต่างๆในพื้นที่ป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์ สอง ลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างราษฎรและสัตว์ป่า ผลลัพธ์ระบุค่าเป้าหมาย
ทำแปลงทุ่งหญ้า
แก้ไขปัญหาสัตว์ป่า
เอามาค่ะ
ที่ออกมารบกวนประชาชนนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์
พี่ตีแจกค่ะ
โดยการคืนพื้นระบบนิเวศให้มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิดความหลากหลาย ประเภทการผลิต การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อ่าส่งไปทั้งถุงเลยค่ะ
ระยะเวลาดำเนินการ ประมาณเดือนพฤศจิกายน
เราจะ เราจะเราจะขว้างเม็ดมะค่าโมงเข้าไปในป่า อย่าขว้างใส่หัวพี่เขาก็แล้วกัน อ่าเธอกันหมดหรือยังยกมือขึ้น โอเค เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามขว้างเลยนะหนึ่ง
ต้องหันหน้าคนละทาง
สองสามขว้างไปเลยขว้างไปเลยขว้างไปเลย เดี๋ยวเราก็จะมาใช้หญ้าลูซี่เนี่ยเราจะหว่านตรงนี้ประมาณยี่สิบไร่นะคะ อ่าวันนี้เรามา survey กันก่อนแล้วเรื่องขุดโป่งเดี๋ยวจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งและที่นี่ด้วยแล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ วันนี้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นแค่แปลงทุ่งหญ้า นะคะเพราะว่าที่เราเดินมาก็เห็นรวบรอยเท้าสัตว์ป่าเยอะแยะไปหมดเลยแสดงว่าที่นี่เขายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ
เห็นเห็นกันยังเห็นกันยังเห็นเห็นเห็นรอยเท้าอ่า
เห็นรอยเท้ายังคะ อ่านั่นแหละ
ในวันสำรวจแปลงทุ่งหญ้าวันนั้น เราก็ได้นำลีโอไปช่วยกันปลูกป่า ให้กับหน่วยพิทักษ์ป่าเขาช่องลมอีกด้วย ปลูกต้นไม้ในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สโมสร
สรุปการทำกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น และสิ่งสุดท้ายขอสรุปวัตถุประสงค์ที่สำคัญสุด สิ่งที่ได้รับจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้ นอกเหนือจากที่ได้กล่าวมาแล้ว ทางสโมสรถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และเกิด Impact เกี่ยวกับการทำกิจกรรม คือเราได้เยาวชนลีโอเพิ่มมาอีก สิบเก้า คน สโมสรลีโอที่กล่าวมาคือสโมสรลีโอพัทยาเมืองตากสิน ดิฉันหวังว่ากิจกรรมที่นำมาเสนอในครั้งนี้ คงเป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับสโมสรต้องการทำโครงการด้านสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น คือกิจกรรมขุดโป่งเทียมและแปลงทุ่งหญ้าพืชอาหารสัตว์ป่า ดังตัวอย่างที่ได้นำเสนอมาแล้วนั้น ขอบคุณค่ะ